เรียนพรรคเพื่อไทยด้วยความเคารพและความหวังดีอย่างยิ่งเลยนะครับว่าตอนนี้ถ้าไม่เปลี่ยนอย่างเร่งด่วนเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ได้ เหมือนกับบางพรรคที่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นข้อความจากมิตรจริงๆฝ่ายเดียวกันครับ หวังดีจริงๆเพราะว่าเรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยเหมือนกัน ผมว่ามีหลายคนจำนวนมากที่คิดเหมือนผมนะครับ ตอนที่เรารู้ว่าฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยคะแนนชนะแบบล้นหลามนะครับ จนได้8พรรคเนี่ยมาร่วมฟอร์มรัฐบาล ส่วนตัวผมนะครับรู้สึกเหมือนว่ากำลังเห็นทีม The Avengers เป็นการรวมตัวของคนเก่งๆทั้งนั้น ก้าวไกลก็เก่งเพื่อไทยก็เก่งมีคุณหญิงหน่อยมีท่านวันนอร์มีท่านเสรีและอื่นๆอีกมากมาย ผมว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกคล้ายๆกันคือดีใจและมีความหวัง จากทศวรรษที่สูญหายตอนนี้เราได้เจอทศวรรษแห่งความหวังแห่งความเจริญ แล้วทำไมผมถึงพูดว่าถ้าไม่เปลี่ยนด่วนเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ได้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สมัยไทยรักไทยจนถึงปี 62 ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทีนี้คนเราเนี่ยมีบัญชีออมใจครับหรือว่า emotional bank account มันเหมือนบัญชีออมทรัพย์ครับที่สามารถฝากเงินได้ถอนเงินได้อย่างรวดเร็ว แค่เปลี่ยนจากเงินเป็นใจเท่านั้นเองครับ ถ้าคุณทำดีถูกใจเขาได้ใจเขาเขาก็ฝากใจกับคุณครับ เงินในบัญชีก็เพิ่มขึ้นครับ ในมุมกลับกัน ถ้าคุณทำไม่ดีทำให้เขาผิดหวังทำให้เขาเสียใจเขาก็ถอนใจเช่นเดียวกันเงินในบัญชีก็ลดลงครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคนค่อยๆถอนใจออกจากบัญชีออมใจของเพื่อไทยครับ แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้คนรุมแห่กันถอนครับ แล้วอะไรบ้างที่ทำให้คนเนี่ยถอนใจออกมาเป็นพิเศษ เช่นก้าวไกลได้นายกแล้วเพราะฉะนั้นเราขอประธานสภา ทั้งที่คุณก็รู้ว่าคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกครับ ยังต้องไปผ่านด่านสว250เสียงอีก ยังไม่รวมถึงคดีและข้ออ้างอื่นๆอีกมากมายที่โยนมาเหมือนก้อนหินรัวๆเลย คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขายังไม่ได้เป็นนายกครับ เพราะฉะนั้นคุณอ้างแบบนี้ไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณได้นายกไปแล้วนะเราขอประธานสภาก็แล้วกัน ต่อมาคือสูตร 14+1 ซึ่งดันไปเท่ากันกับก้าวไกล ทั้งที่เขาได้ที่นั่งมากกว่าคุณตั้ง10ที่ และอีกข้อที่ชอบพูดบ่อยมากว่าคะแนนต่างกันไม่เยอะแค่10เสียง อันนี้ก็ฟังไม่ขึ้นครับอันดับ1คืออันดับ1อันดับ2คืออันดับ2ครับ นอกจากนั้นไอ้10เสียงที่ห่างกันเนี่ยมันคือประมาณ3ล้านกว่าคะแนนนะครับ 3.47 ล้านเสียงเนี่ยมันเท่ากับพรรคภูมิใจไทยคูณ 3 ครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่คุณอาจจะลืมไป จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้แพ้แค่10เสียงครับ คุณแพ้ประมาณ 160 ถึง 170 เสียงครับ เพราะเดิมคุณตั้งเป้าแลนสไลด์ เป็นรัฐบาลพรรคเดียว ประมาณ 300 ถึง 310 เสียง แต่เมื่อถึงวันจริงคุณเหลือ 141 เสียง คุณแพ้ตัวเอง 169 เสียง คุณแพ้ทุกจุดสำคัญในประเทศ รวมไปถึงถิ่นของคุณคุณยังแพ้เลยครับ ทั้งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเงินน้อยกว่ามาก ประสบการณ์น้อยกว่ามาก อายุก็น้อยกว่ามาก ในขณะที่เพื่อไทยเงินก็มากกว่า ประสบการณ์ก็สูงกว่า และเคยเป็นรัฐบาลด้วย ยังไม่รวมว่าตอนปี 62 เนี่ยพรรคอนาคตใหม่โดนยุบพรรคด้วยนะครับ อีกประเด็นที่สำคัญมากเลยคือ ตอนนี้มันมีการเปรียบเทียบระหว่างการเมืองใหม่กับการเมืองเก่าครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลานักข่าวถามพรรคการเมืองว่าอยากได้กระทรวงอะไรบ้าง พรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าอันนี้ต้องหารือกันในพรรคก่อน แต่ถ้าไปถามก้าวไกลเขาจะตอบว่าเราไม่ได้คิดเป็นพรรคเราคิดเป็นนโยบาย และยกตัวอย่างประกอบด้วย เช่น คืนที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร มันต้องใช้พรรค 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดเป็นพรรคเราคิดเป็นนโยบาย ก็คือว่าเขาไม่ได้สนว่าเขาได้พรรคอะไร เขาแค่สนว่าใครก็ได้ที่มาช่วยเขาผลักดันนโยบายนี้จนสำเร็จจนบรรลุ ให้อีกหนึ่งตัวอย่างครับ คือตอนที่เขาเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งตอนนั้นเพื่อไทยก็เป็นฝ่ายค้าน และมีสสมากกว่าก้าวไกลตั้งเยอะ แต่ถามว่า 4 ปีที่ผ่านมาผลงานใครโดดเด่นกว่ากัน อันนี้ผมว่า no debate ครับ เป็นที่รู้กันอ่านในคอมเมนต์ดูก็ได้ ก้าวไกลเนี่ยเป็นฝ่ายค้านแบบการเมืองใหม่ กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด และกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำ ในช่วงเวลาแค่ 4 ปี เขาค่อยๆได้ใจคนทีละเล็กทีละน้อย จากพรรคอื่นบ้าง จากขั้วอื่นบ้าง จนมีสส151 คน และเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หักทุกปากกาเซียน ย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือข้อความจากมิตรจริงๆ จากหวังดีจริงๆนะครับ เพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่และอยู่มายาวนานมาก เป็นพรรคเดียวที่อยู่ครบ 4 ปีและมาจากการเลือกตั้ง และเป็นพรรคเดียวที่สามารถแลนสไลด์ได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ ไม่มีใครเคยทำได้ครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วครับ บริบทสังคมเปลี่ยน ความคิดคนเปลี่ยน คนเข้าใจจริงๆว่าถ้าจะเปลี่ยนประเทศนี้จริงๆ ต้องเปลี่ยนที่โครงสร้าง ต้องเปลี่ยนที่ต้นตอ ต้องเปลี่ยนที่สาเหตุ และคนก็รู้ว่ามันต้องใช้การเมืองใหม่ ไม่ใช่การเมืองเก่า เพราะฉะนั้นคนจำนวนมากเนี่ยก็รับไม่ได้แล้วครับตั้งแต่ตอนต้นที่มีคนย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐมาเข้าเพื่อไทย ยกตัวอย่างเช่นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คุณสุชาติตันเจริญ คุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นต้น การที่มีคนจากพลังประชารัฐมาหรือขั้วเก่ามาก็เหมือนสืบทอดคสช.แค่นี้คนก็ถอนใจออกจากบัญชีออมใจแล้วนะครับ ต่อมาคือประธานสภา ตอนแรกบอกว่าต้องเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง ผ่านมาไม่กี่วันบอกว่าคะแนนห่างกันไม่มาก และคนก็คาดการณ์กันว่าคนที่เพื่อไทยจะส่งเป็นแคนดิเดตประธานสภาก็คือคุณสุชาติตันเจริญ ซึ่งย้ายมาจากพลังประชารัฐ คุณคิดว่าพรรคที่บอกว่ามีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงเขาจะยอมหรือครับ อย่าว่าแต่ก้าวไกลเลยครับคุณว่า25ล้านเสียงเนี่ยยอมเลยครับ วันที่เปิดตัวคุณสุชาติว่ากลับมาเพื่อไทยเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเลยว่านี่คือการเมืองแบบเก่าครับ บรรยากาศชื่นมื่นมาก ตัดภาพไปดูก้าวไกลใครออกจากพรรคไปไม่ต้องกลับมาอีกเลย เห็นความต่างไหมครับ ตอนแถลงข่าวเนี่ยคุณสุชาติก็บอกว่าเหมือนกลับบ้านเก่า ก็ถ้าบ้านเก่ามันดีมากเนี่ยคุณไปอยู่พลังประชารัฐทำไมตั้ง 5-6 ปีอะครับ ตอนนักข่าวถามว่าจะได้มีโอกาสเห็นท่านนั่งบัลลังก์อีกครั้งไหมคะ คุณสุชาติก็ตอบว่าขอเป็นรัฐมนตรีบ้างได้ไหม ยิ่งตอกย้ำการเมืองแบบเก่า ว่าผมเนี่ยได้หมดตราบใดที่ผมเป็นรัฐบาล ผมอยากให้ดูอะไรบางอย่างครับ ผมโพสต์ถามไปใน community ของผมนะครับถามว่าคุณคิดว่าเพื่อไทยมีดีลลับกับคนอื่นนอกเหนือจากพรรคร่วมทั้ง8ไหมนะครับ ไม่มี 17% นะครับเป็นไปได้ 38% มีแน่นอน 45% นอกจากนั้นถามเพิ่มอีกอย่างด้วยนะครับว่า ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งใหม่เลยเนี่ยพรรคอะไรจะมาอันดับที่1นี่เลยครับถ้าพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศคุณคิดว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคอันดับที่1ก้าวไกล 90% เพื่อไทย 8% พลังประชารัฐ 1% พรรคอื่นๆ 1% คำแนะนำของผมนะครับที่ให้กับพรรคที่เป็นหนึ่งใน The Avengers นะครับ คือไม่ขอตำแหน่งประธานสภาให้เขาไปนะครับ ไม่ต้องส่งใครแข่งด้วยครับ ไม่ว่าจะคุณสุชาติหรือใครก็ตามไม่ต้องส่งใครแข่งเลยครับ หรือแม้แต่คนจากพรรคอื่นเสนอชื่อให้ก็ไม่รับ เพราะไม่ว่าช้อยไหนก็สูญพันธุ์หมดครับ ยิ่งจะข้ามขั้วไปจับกับลุงป้อมหรือใครก็ตามนะครับ อันนี้สูญพันธุ์เร็วกว่าเดิมอีกครับ ผมแนะนำว่าต่อรองเป็นนโยบายดีกว่าครับ เพื่อไทยก็มีนโยบายดีๆมากมาย คุยกับพรรคร่วมไปเลยว่านี่คือนโยบายที่สัญญากับประชาชนไว้ ถ้าคุณได้นโยบายนั้น ผมขอนโยบายนี้นะ แล้วก็สรุปนโยบายกันให้หมดไปเลยครับ แล้วก็ลงนามร่วมกันไปเลยว่า ไม่ว่าใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอะไรก็ตาม เราจะช่วยกันผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้สำเร็จบรรลุล่วงไปด้วยดี เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กันและกัน เป็น The Avengers ให้ประชาชนคนไทยทุกคน เป็น Dream Team ให้กับประเทศไทยของเรา ถ้าคุณยึดประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเป็นหลัก ไม่ต้องกังวลเลยครับ เลือกตั้งคราวหน้าประชาชนไม่ลืมคุณแน่นอนครับ